สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มาดามฝรั่งขี้งกมาแล้ว สิมาให้เบิ่งอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งของมาดามค่ะ เฮ็ดแคบหมูขายค่ะพี่น้อง มาดามเฮ็ดแคบหมูขายเนาะค่ะเนาะ ลืมให้เบิ่งตอนกำลังเริ่มอันต้มเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาหนังหมูมาล้างให้สะอาดเนาะค่ะเนาะ บางทีมันเป็นเหมือกเป็นหยังเราก็ต้องเอาเกลือเข้าคาเข้าคาเข้าออกแล้วก็ล้างให้สะอาดเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เอามาต้ม ตอนต้มบ่ต้องใส่หยังทั้งนั้นพี่น้อง ต้มไปเลย ต้มไปเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วแล้วก็เอาส้อมจิ้มเบิ่ง มันโอเคแล้ว มันจิ้มได้แล้ว เอาออกมาค่ะพี่น้อง เอามาล้างอีก ล้างให้เมือกที่มันอยู่ในน้ำร้อนน่ะ หายให้หมดให้สนิทก่อนเด้อค่ะเด้อ หายให้หมดให้สนิทก่อน เพราะว่ามันสิเป็นเมือก มันจะเป็นเมือกนะพี่ โอ๊ย กล่องนางสิตก หั่นบ่ต้องตอนใหญ่ปานใดพี่น้อง ตอนน้อยๆมันกินง่ายดีเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ แต่มันก็จะแห้งไวนำเด้ ส่วนผสม เอ่อ ที่เราสิหมักก็คือ หนึ่ง ผงชูรส ครึ่งช้อนชา สำหรับ สำหรับหนังหมูโลหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อน รสดี หนึ่งช้อน แค่นั้นพี่น้อง แค่นั้นบ่ต้องใส่หยัง แซ่บ ขายดีพร้อมลูกค้าถามหา โอ้ย ยามใดมาดามสิขี้งกสิเฮ็ดอีกน้อ สิเฮ็ดอีกน้อ ลูกค้าถามหาพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งตอนหมักเนาะค่ะเนาะ หั่นแล้วล่ะพี่น้อง สิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใส่หยังหลาย ใส่แค่นี้อีกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ชูรสค่ะ ชูรสนิดนึง อันนี้มันประมาณโลกว่านิดๆเนาะค่ะเนาะ โลกว่านิดๆ เราก็จะใส่เกลือ ช้อนพูนๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เกลือนี่มันเค็มเด้อนี่ เอาออกจักหน่อยหนึ่งก่อน เหมือนมันจะเยอะเลย รสดีค่ะ พอพี่น้องแค่นี้ล่ะค่ะ แค่นี้ละ เสร็จแล้วก็คั่วเข้าให้เข้ากัน เราจะทานหั่นหนังหมูตอนที่มันกำลังอุ่นๆพี่น้อง หนังหมูนี่มันกำลังอุ่นๆแล้วเราหั่น เวลาเรามาเข้าเข้าเกลือเข้านี่มันจะเข้าง่าย แล้วมันจะนัวถึงข้างในเนาะค่ะเนาะ มือสะอาดแล้วล่ะจ้ะ บ่ต้องห่วง ล้างจนว่า อุ๊ยตาย เราจะคั่นแล้วก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วแล้วเราบ่มีแดดดอกค่ะ อยู่เมืองนอกบ่มีแดดเนาะค่ะเนาะ ถามว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งแห้ง ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ไปดูกันนะคะ ทำอย่างไร ทำอย่างไรหนังหมูเราถึงจะแห้งถึงจะเป็นแคบหมูนะคะ ไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ไปค่ะ สิพาไปเบิ่งว่า อ่า หนังหมูที่เราเอาไปตากไว้ไสเนาะค่ะเนาะ ประเทศเมืองนอก ประเทศฝรั่งเนี่ยเขาสิมีห้องซาวน่าพี่น้อง นี่ค่ะ ห้องซาวน่าเนาะค่ะเนาะ ห้องซาวน่า เอามาตากไว้ในนี่พี่น้อง นี่ค่ะ เอามาตากใส่ตะแกรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้มันขึ้นแบบนิดนึงห่างจากพื้น ตากจนกว่า ตากจนกว่าสิใสแล้วก็แห้งแข็งๆอะนะคะ ให้มันเป็นแข็งๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้ทั้งหมด อ่า ห้าถาดค่ะ แต่พอแห้งแล้วก็สิเหลือบ่หลายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราต้องตากไปจั่งซี้จนกว่ามันสิแข็งแก๊กแล้วก็ใสกิ๊กเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งกันค่ะ อาจจะใช้เวลา อ่า สองวัน สามวันแล้วแต่ เพราะว่าในซาวน่านี่มันจะ อ่า ในซาวน่านี่มันจะ อ่า มันจะเป็นอุ่นๆ บรรยากาศมันสิแห้งๆอยู่ในนี่ตลอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ซาวน่า เวลานั้นก็เปิดค่ะ เวลาเราสิเข้าเราต้องเปิด เปิดขึ้นให้มันร้อน แล้วก็จะมันสีแดงๆอยู่ข้างใน เอาน้ำหดพี่น้อง ร้อนเกือบตาย นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ตอนที่มันแห้งแล้วค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง เราหม้อน้ำมัน น้ำมันค่อยๆ เปิดไฟค่อยๆ มันก็สิเป็นแบบ มันจะดูดน้ำมัน มันจะดูดน้ำมัน แล้วมันจะ พอมันเย็นมันก็จะคายน้ำมันออก พอเราไปทอดมันก็จะบ่ บ่ บ่อมน้ำมันค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เคล็ดลับเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ยากอิหยังเดะ แต่ว่าก็บ่ได้ง่ายเดะ มันหลายขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันตอนทอดนะคะ จะปล่อยให้มันเย็นก่อนค่ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง พอเราม่วมน้ำมันได้แล้ว ได้ที่แล้ว เย็นแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ตักออกจากน้ำมัน ตักไอ้หนังหมูเรานี่ค่ะ ออกจากน้ำมันเนาะค่ะเนาะ เราก็สิเทรินหนังหมูออกให้หมดเนาะจ้ะเนาะ รินน้ำมันหมู น้ำมันออกให้หมด แล้ว อันนี้คือตอนเย็นแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็ตั้งน้ำมัน เปิดให้ไฟ ไฟร้อนสุด แล้วค่อยเบาลงมาหน่อยหนึ่งค่ะ ประมาณครึ่งฝาเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาทอดกันค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีทอดแคบหมู อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายละค่ะ ที่เราสิกินได้แล้วเนาะ ถ้าเราใส่หลายเดี๋ยวมันสิอังค่ะ เพราะมันบวมขึ้นมามันจะอังกันเนาะ อาการอังก็คืออาการเต็มหม้อนะคะ เพราะว่ามันจะฟูขึ้นมานะคะเนาะ อย่าเปิดไฟแห้งเด้อค่ะ เอ่อ เปิดมาให้ร้อนสุดก่อน แล้วพอมันร้อนแล้ว เราจะมาเปิดไอ้ให้มันเหลืออยู่แค่ประมาณครึ่งๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าซั่นมันสิไหม้ก่อนสุกมันจะขมเด้พี่น้อง นี่ค่ะ เราก็จะเอามาใส่ในกระดาษทิชชู่ให้น้ำมันมันหยดลงไปนะคะ จริงๆแล้วน่ะ เวลาเฮ็ดขายน่ะ เราจะใส่หม้อหน่วยใหญ่ค่ะ แต่ที่นี่นี่นี่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามาดามเฮ็ดขายแบบนี้ล่ะ แรกๆเลยมาดามเฮ็ดบ่เป็นค่ะ ตอนอยู่เมืองไทย มาดามมันว่างเนาะ มาดามก็ว่างจากงานมาก็ไปหาเบิ่งใน YouTube ไปเบิ่ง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  อันนี้มีคนหนึ่งเพิ่นขายสูตรให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นขายสูตรให้ ขายสูตรให้ ว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันก็จะพองขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ มันก็จะอร่อยประมาณนี้นะคะ กินกับส้มตำกินกับอะไรก็อร่อยนะคะคุณ ตำซั่วตำมั่วไป ถุงละห้ายูโร ใส่ร้อยกรัมพี่น้อง ถ้าเฮ็ดไปขายให้เพื่อนๆนะ แต่คันเอาไปส่งเพิ่นน่ะ มาดามขายกิโลละยี่สิบยูโรค่ะ เฮ็ดไปส่งร้านค้าเนาะ นี่ล่ะค่ะ สร้างรายได้ให้มาดามอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วโตมาดามเองก็เป็นคนมักกินค่ะ มักกินแคบหมูนี่ค่ะ มื้อนี้เราสิบ่ทอดหลาย เราสิเอาแต่พอให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> อืม แตกเป็นตาย้านค่ะล่ะ อืม เอ้ย คนแฮ่งงามๆอยู่ นี่ล่ะค่ะ เราสิบ่ทอดหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้ ยกน้ำมันออกไป เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แคบหมูของเรานะคะ อันนี้ทำโชว์ค่ะ ทำโชว์ กินกินโชว์ด้วยค่ะ อืม กรอบกรอบนัวอร่อยพอดีพี่น้อง อืม เฮาก็แพ็คใส่ถุงละร้อยกรัม ห้ายูโรคันขายให้เพื่อนๆทั่วไป แต่คันขายส่งกิโลหนึ่งยี่สิบยูโร กิโลหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเพราะว่ามันเบา ก็ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปสร้างรายได้ของมาดามฝรั่งขี้งกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีคอมเมนต์หรือว่า อ่าอยากบอกอีหยังกับมาดามว่ามาดามเว้าบ่ดีหรือว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าแล้วก็คันอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็บอกมาได้เด้อจ้าเด้อ รับฟังความคิดเห็นทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า